อนุญาตแจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมให้ทราบพอสังเขปดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญาและจุดเน้นของสถานศึกษา 2. เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนหาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกตนเองให้มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา
与呵勒皇家大学一同组织此次中英学术营活动。我是呵勒华侨公学中文部学术教师王斌。
จีนของโคราช เพราะนั้นนักเรียนที่นี่ ได้เปรียบ ได้โอกาส นะครับที่ทั้งสมาคมจีนแล้วก็ทั้ง ผู้ปกครองและผู้กรรมการมูลนิธินะครับทุกท่านเลยที่ทำหน้าที่มาทำหน้าที่เป็นกรรมการมูลนิธิที่โคราชเนี่ยหลายสมัยหลายชุด
สวัสดีนะคะ โรงเรียนโคราชวิทยานะคะ เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีน แห่งแรกของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยการจัดตั้งโรงเรียนจาก คณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาโคราชมาเป็นโคราชวิทยา เรามีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็ด้านภาษาของโรงเรียนนะคะ ภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมด้านภาษา แล้วก็ให้โรงเรียนในเครือข่ายทั้งหมด 19 โรงเรียนได้มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เราจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ให้ความรู้กับเครือข่ายเราด้วย ซึ่งโคราชวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนภาษา Chinese English โปรแกรมนะคะ สอน 3 ภาษาโดยไม่คิดค่าธรรมเนียมเพิ่ม แล้วก็ยังให้คุณครูภาษาจีนไปสอนให้เครือข่ายนะคะ ตามที่ขอมาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เด็กป.1 ปีนี้นะคะ ไม่เก็บค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ให้มาเรียน ก็โรงเรียนโคราชทำ MOU กับมหาลัยราชภัฏ นครราชสีมานะคะ ก็ให้นักศึกษาจากราชภัฏมาทั้งหมด 60 คน แล้วก็อาจารย์อีก 12 ท่านมาช่วยจัดค่ายจัดฐานทั้งหมด ให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน
สวยๆไว้เจ้าแล้วก็ให้รวยอามาอามวยอาเตียอาตี ไว้เจ้าของต้องเช้าไปเราร้องวงเฮฮา